เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน แก้กรรมจากเจ้ากรรมนายเวร อ้างอิงจากโอวาทธรรม ของพระอาจารย์วรงคต วิริยธโร หลวงตาม้า แห่งวัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่ เจ้ากรรมนายเวร คือบุคคล หรือสัตว์ที่เราได้เบียดเบียนทำร้าย หรือกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เจ็บช้ำน้ำใจ แล้วผูกโกรธพยาบาทไว้ ไม่ยอมให้อภัย และรอวันเอาคืน อย่างเรา เคยฆ่า เคยตี เคยด่า เคยทรมาน ไม่ว่าจะคน หรือสัตว์ในอดีต เราเคยทำไหม ทำมากน้อยแค่ไหน ซึ่งเราไม่รู้ ตัวอย่างเจ้ากรรมนายเวร เช่น เราเคยฆ่าคนคนหนึ่ง แล้วชาตินี้ เรายังไม่รู้เลยว่า ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน อาจจะลงอบายภูมิ หรือไปเกิดเป็นคนแล้ว หรืออาจไปเป็นเทวดา เป็นพรหม เราไม่รู้ จะเจอกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ถ้าเราไปพบใครแล้ว ไม่ชอบหน้ากัน ให้อยู่ห่าง เพราะคนนั้นอาจเป็นเจ้ากรรมนายเวรในอดีต คืออยู่ๆไม่เคยเจอกัน พอเห็นหน้า กลับไม่ชอบ เป็นไปได้อย่างไร ไม่ใช่ญาติ ไม่ได้รู้จัก แบบนี้ต้องระวัง ชั่ววูบ เขาอาจทำร้ายเราได้ ที่หลวงปู่ดู่ให้ทำกรรมฐาน แล้วแผ่บุญ แผ่เมตตา คือการปรับที่ตัวเรา บันทึกบุญไปทุกวัน ส่วนเจ้ากรรมนายเวรนั้น ไม่รู้อยู่ที่ไหน เราปฏิบัติไปอย่างสม่ำเสมอ แผ่บุญแผ่เมตตา ให้ไปทุกภพภูมิ ที่นึกถึงเจ้ากรรมนายเวร เป็นการฟอกตัวเราเอง และเป็นการยกระดับให้เจ้ากรรมนายเวร ถ้าเจ้ากรรมนายเวรเป็นเทวดาหรือพรหม เขาจะอโหสิกรรมให้อยู่แล้ว ผม บ.ธรรมบุตร ขอถือโอกาสนี้น้อมถวายบุญ จากการเผยแผ่ธรรมะในครั้งนี้ ให้แก่ครูบาอาจารย์ของผม อันได้แก่ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงตามหาบัว หลวงตาม้า และท่านอื่นๆที่มีอุปการะคุณกับผม ที่ไม่ได้เอ่ยนามในที่นี้ ตลอดจนขอแบ่งปันบุญในครั้งนี้ ให้กับญาติธรรมทุกท่าน ที่มาร่วมรับฟังโอวาทธรรม ของครูบาอาจารย์ในครั้งนี้ ให้ได้รับกุศลผลบุญ ไปด้วยกันด้วยเทอญ สาธุ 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 แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ